สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้นะครับอยู่กับผมช่องมาล้านนะครับผมหลังจากที่เราห่างหายกันไปนานนะครับผมวันนี้เรากลับมาลงคลิปอีกแล้วนะครับผมนะ คือ วันนี้นะครับ เรา คิดออกแล้วนะว่าเราจะลงคลิปอะไรว่าเราจะถ่ายอะไร เราจะมาถ่ายขุมสมบัติกันนะครับผมเราจะมารีวิวขุมสมบัตินะทุกคน นะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูขุมสมบัติกันครับทุกคนตามมานะครับ นี่ครับ นี่ห้องที่ดู เฮ้ยอย่าพึ่งครับอย่าพึ่ง ใจเย็นครับใจเย็น มาครับมาครับ มา นี่ครับ ซูซูกิอากิร่านะครับผมนะ เป็นรถ ของน่าจะของพ่อนะทุกคน นี่ครับซูซูกิอากิร่าเข้ามาใกล้ๆครับตากล้อง ซูซูกิอากิร่านะครับ นะครับตอนนี้มันเสียนะครับ มัน เป็นกับไอ้เนี่ย นี่ครับ ไอ้เนี่ยมันพังเขาเรียกว่าอะไรนะไอ้ สตาร์ทมันรูดนะครับ เห็นแต่พ่อบอกว่าอย่างนี้นะครับเนี่ย มันรูดนะครับ ก็ จอดมาหลายปีแล้วนะครับ ก็จอดมามันคันนี้มันก็จอดมาหลายปีแล้วนะครับทุกคน จอดพังมาหลายปีแล้วนะยังไม่มี งบที่จะไปซ่อมไปบูรณะไป modify ใหม่นะครับทุกคนนะ โอเคเดี๋ยวเรา มาดูรถ กันนะครับผมทุกคนนะก็ชมบรรยากาศรอบรถไปแล้วนะครับผมนะ ก็ คันนี้ ปีไหนวะฮะตากล้อง ไม่รู้อ่ะ <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมว่าเป็นรถปีไหนนะครับนะ คันนี้คือ ตัดโครงเป็นโครงวิบากนะตัดแปลงเป็นวิบาก นะครับแต่ก่อนนะครับ พ่อผมเอาไว้ ใส่น้ำนะครับทุกน้ำไปฉีดยาบนไร่นะ เขาแบบชันอย่างนี้นะทุกคนขึ้นไปชันอย่างนี้ ขึ้นได้สบายนะครับ ก็ใส่น้ำทีละ4 แกลลอนนะครับผมแกลลอนอย่างนี้นะแกลลอนแบบ นี่นะทุกคน แกลลอนรุ่นนี้เลยนะ12 ลิตร4 แกลลอน เนี่ยครับผมนะ นี่คือก็ถือว่าเป็นของดีเลยนะครับ ก็ ถ้ามีเงินก็จะ ซ่อมมันให้กลับมาขี่ได้เหมือนเดิมนะครับทุกคนนะ นี่ครับนี่ ครับผมชมไปคร่าวๆแล้วนะครับผมนะ ก็ <laughs> สำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับผมขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับผม ไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ